คลิปนี้อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชถ่ายเอาไว้เองนะคะเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม ตอนที่นั่งเฮลิคอปเตอร์สำรวจอุทยานแห่งชาติภูกระดึง ช้างป่าตัวนี้คือเจ้าสีดอดำค่ะ มันหากินอยู่บริเวณลานหินนาแปน ห่างจากลานพระแก้วไปทางทิศเหนือประมาณ 450 เมตรเท่านั้น แต่ปรากฏว่าการบินวนรอบสีดอดำแสดงให้เห็นว่าช้างเนี่ยมีอาการหูกางหางชี้ ซึ่งเป็นลักษณะอาการที่แสดงถึงการตื่นตระหนก กลายเป็นคำถามขึ้นมาบอกว่าการขึ้นไปบินสำรวจเนี่ยอาจจะทำให้ช้างป่าเครียด แล้วจะกลายเป็นอันตรายกับนักท่องเที่ยวอีกหรือไม่ค่ะ ทางอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็ยอมรับบอกว่ามันเป็นความจำเป็น เนื่องจากว่าตำแหน่งที่พบสีดอดำเป็นเส้นทางเดินของนักท่องเที่ยวจากศูนย์บริการผ่านลานพระแก้วไปที่ผานกแอ่นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าค่ะ ช้างป่าหากินอยู่บริเวณนั้น 3 ตัวก็คือสีดอดำพลายงาเดี่ยวแล้วก็พลายบิดตัวที่ทำร้ายนักท่องเที่ยวเนี่ยแหละค่ะ การใช้เฮลิคอปเตอร์บินวนเป็นวิธีการหนึ่งในการผลักดันให้ช้างป่ากลับเข้าพื้นที่ป่าปิดค่ะ
เมื่อเราบินไปเจอเนี่ยเราก็ต้องพยายามทำให้เขาเห็นว่าในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ไม่ควรอยู่ แล้วเราก็ได้วางแผนแล้วว่าเราจะไปทำโป่งให้ไกลออกไปจากนั้นอีกหน่อย เพื่อดึงเขาออกไปข้างนอกนะซึ่งตอนนี้ได้สั่งการไปแล้วก็จะมีโป่งในการที่จะมีเกลือแร่มีอะไรต่างๆให้เขาได้ขยับออกไป เพราะว่าไอ้ที่เขาไปหาขยะบริเวณนั้นนะเพราะว่าเขาคงได้กลิ่นน้ำปลากลิ่นเกลือกลิ่นน้ำตาลอะไรอย่างนี้เขาก็คงจะไปหา เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือต้องให้เขาไม่กล้าเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรที่มันไปทำร้ายน้ำใจช้างอย่าไปคิดอย่างนั้น เราต้องควบคุมเขา เพราะว่าถ้าเราไม่ควบคุมไม่ผลักดันเขาเนี่ยเขาจะกลับมาทำร้ายเรา เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดเราไม่ได้ไปทำร้ายอะไรเขาเลยนะทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าจะกลับเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้
แต่ทีนี้นะคะเพื่อเป็นการป้องกันการเผชิญหน้าระหว่างนักท่องเที่ยวกับช้างป่า วันที่ 23 ธันวาคมนี้ อุทยานภูกระดึงก็จะเปิดรับนักท่องเที่ยวใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ดังนั้นก็จะมีมาตรการเพิ่มขึ้นมาหลายข้อ ก็คือจะกำหนดโซนปลอดภัย นักท่องเที่ยวรอบศูนย์บริการและลานกางเต็นท์วังกวางรัศมีอยู่ตรงนี้ 2 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็จะปิดเส้นทางเดินขึ้นชมพระอาทิตย์ที่ลานพระแก้วผานกแอ่น เพราะจุดนี้มันจะไปทับกับเส้นทางที่ช้างป่าออกมาหากิน ตอนนี้มีการผลักดันช้างพ้นรัศมี 2 กิโลเมตรแล้วนะคะ แต่ว่านักท่องเที่ยวยังเดินไปชมพระอาทิตย์ขึ้นได้ที่ผาหมากดุกก็บอกว่าสวยงามไม่แพ้กันค่ะ
ซึ่งเราก็จะวางกำลังที่เป็นชุดเฝ้าระวัง 2 จะเป็นชุดเคลื่อนที่เร็ว นะครับที่จะเป็นชุดผลักดันช้างโดยเฉพาะ ชุดเฝ้าระวังก็หมายถึงว่าเวรยามที่จะต้องอยู่ standby ในช่วงฤดูท่องเที่ยวตลอดจุดที่เราเปิดนะก็จะมีรถจักรยานยนต์นะครับมีเจ้าหน้าที่ประจำซึ่งเราก็ ดึงกำลังนะครับแล้วก็ตั้งงบประมาณในการที่จะจัดจ้างเพิ่ม ให้มา standby ในทุกจุดเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเปิดในวันที่ 23 เนี่ย เราจะมีชุดเฝ้าระวังกระจายอยู่ในพื้นที่ท่องเที่ยวทั้งหมดเลย
ส่วนสาเหตุที่ช้างป่าเข้าใกล้พื้นที่บริการนักท่องเที่ยวมากขึ้น อธิบดีให้เหตุผลแบบนี้ค่ะ การจัดการขยะเศษอาหารตอนนี้ทำได้ไม่ดีพอ พอจัดการได้ไม่ดีพอเนี่ยช้างมันได้กลิ่น แล้วนักท่องเที่ยวก็มีการพกอาหารติดตัวระหว่างเดินตามเส้นทางต่างๆด้วย ระหว่างนั้นก็อาจจะทิ้งขยะระหว่างทางเดิน ช้างมันก็ได้กลิ่นก็เลยเข้ามา การเปิดอุทยานแห่งชาติภูกระดึงวันที่ 23 ธันวาคมนี้ก็จะมีมาตรการเข้มงวดมากขึ้นนะคะ แล้วก็ห้ามพกพาอาหารออกนอกจุดบริการด้วยค่ะ